ความคืบหน้าล่าสุดของคดีน้องชมพู่ เรื่องการปักธูปกลับหัวที่วัดถ้ำภูผาแอก จะเห็นได้ว่าธูปในมือลุงพลมีอยู่9ดอก ความหมายคือ เป็นการถอนและกลับคำสาบานที่ลุงพลเคยกล่าวไป ตามความเชื่อของหมอไสยศาสตร์ จังหวัดบุรีรัมย์ที่ลุงพลนับถือ ไม่ได้หมายถึงให้เวรกรรมสะท้อนไปอย่างคนที่มีส่วนในการฆ่าน้องชมพู่ตามที่ตนพูดไปเลย แต่ตามตำราที่ตนร่ำเรียนบอกว่าถ้าจะถอนหรือกลับคำสาบานจริง จะต้องใช้ธูปแค่3ดอกเท่านั้น และต้องไม่ปักในสถานที่ที่สูงกว่าพื้นน้ำทะเล ทำให้การปักธูปของลุงพลไม่สำเร็จผลตามที่ใจหวัง แต่เรื่องการกินถ่านตามที่ตนแนะนำว่าจะเป็นการล้างของดำที่อยู่ในตัวลุงพลนั้น ข้อนี้ลุงทำถูก นอกจากนี้หมอปลายังบอกอีกว่า ทุกวันนี้ผลการกระทำที่ลุงพลทำไปก็ได้แสดงผลออกมาแล้ว อย่างที่หลายคนเห็นตามข่าวต่างๆ สุดท้ายก็ขอฝากให้ทุกคนย้อนไปฟังคำพูดของป้าถอนที่บอกว่าลุงพลเป็นคนที่มีบุคลิก ต่อหน้ากล้องเป็นอีกคนหนึ่ง ลับหลังกล้องเป็นอีกคนหนึ่ง ซึ่งตนรู้สึกว่าคำพูดนี้น่าจะเป็นความจริงแล้ว นายวิริยะพงษ์อาจหารหรือคุณอุ๊บวิริยะ วันนี้ได้มีโอกาสเดินทางมาที่หมู่บ้านกกอกอีกครั้ง แต่เป็นการเดินทางมาทำงาน หลังจากได้รับเชิญให้มาร่วมแสดงมิวสิกวิดีโอเพลงพญาเต่าคอยของท็อฟฟี่ ทิติพงศ์ อินทเสน นักร้องลูกทุ่งดาวรุ่ง พี่อุ๊บกล่าวว่าตน ป้าถอนและทีมงานของท็อฟฟี่ ได้เดินทางไปสักการะพญาเต่างอย ก่อนจะเดินทางไปที่บ้านกกอกเพื่อถ่าย MV เพลงพญาเต่าคอย รู้สึกดีใจที่จะได้เดินทางไปบ้านกกอกอีกครั้ง ซึ่งวันนี้เป็นการเดินทางมาทำงาน แต่ก็แวะไปเยี่ยมไปไหว้คนที่เป็นมิตรที่มีอยู่หลายคนเพราะคิดถึงมาก เมื่อผู้สื่อข่าวถามว่าจะแวะไปบ้านเพื่อนรักไหม คุณอุ๊บวิริยะบอกทันทีว่า ไปทำไมเราไม่รู้จักกันแล้ว นอกจากนี้ยังพูดติดตลกด้วยอีกว่า ถูกถามว่าแล้วจะไปสักการะพญานาคไหม โดยคุณอุ๊บบอกว่าไปทำไมพญานาคจะโดนทุบแล้ว ส่วนกรณีที่มีข่าวว่าลุงพลด่าหมอปลาลงในคลิปของ YouTube ตนมองว่าถือเป็นเรื่องไม่สมควรนะไร้มารยาทแต่ก็อาจจะเป็นการอุทานที่หลายคนอุทานคำหยาบได้ โดยที่ไม่ได้ตั้งใจ แต่เจาะจงด่าไปที่หมอปลาจริงๆถือว่าคนด่าเป็นคนที่ไม่ดีซึ่งตนไม่ชอบพฤติกรรมแบบนี้ส่วนที่ลุงพลอ้างว่าคลิปเสียงเป็นการตัดต่อแถไปตามสไตล์ความคืบหน้าล่าสุดของคดีน้องชมพู่ ลุงพลด่ามาหมอปลาแฉกลับ ความจริงปรากฏหมอปลาแจงช่วยลุงพลโกหกปักธูปกลับหัวยืนยันความคิดหมอเขมร ถ้าหลายคนยังจำกันได้เรื่องราวความสัมพันธ์ของหมอปลากับลุงพลในตอนที่ยังคงไม่แตกคอกันนั้นมีช่วงหนึ่งที่ลุงพลป้าแต๋นได้กล่าววาจาสาบานว่าตนไม่มีส่วนเกี่ยวข้องกับการตายของน้องชมพู่แต่ไม่ขอดื่มน้ำสาบานที่วัดถ้ำภูผาแอกบ้านกกอกหมู่ 2 ตำบลกกตูมอำเภอดงหลวงจังหวัดมุกดาหารเหมือนคนอื่นแต่จะดื่มที่วัดพระแก้วที่เดียวพร้อมกันนั้นลุงพลได้เลือกที่จะ ปักธูปกลับหัว ในพิธีกล่าววาจาสาบานดังกล่าวจนเกิดความไม่พอใจแก่ชาวบ้านเป็นอย่างมาก ขณะนั้นหมอปลาได้อธิบายการกระทำนี้ของลุงพล ไว้ว่าเป็นวิธีแก้ ในลักษณะที่หากมีฝ่ายตรงข้ามทำคุณไสยการปักธูปกลับหัวจะทำให้คุณไสยที่ทำกลับเข้าตัวสู่ตัวผู้ทำที่ไม่หวังดีแถมยังบอกอีกว่าตนเป็นผู้แนะนำให้ทำเช่นนั้นเองด้วย กระทั่งลุงพลได้ออกมาด่าหมอปลาผ่านคลิปด้วยถ้อยคำหยาบ แต่เมื่อทีมข่าวไปสอบถามเจ้าตัวก็บอกว่าเป็นการตัดต่อคลิป เสียงที่ได้ยินไม่ใช่เสียงของผม เมื่อมีการแชร์คลิปนี้ออกไปก็ทำให้ทางหมอปลาออกมาไลฟ์สดบอกว่าจริงๆแล้วตนไม่ได้แนะนำให้ลุงพล ปักธูปกลับหัว ที่บอกไปแบบนั้นก็เพราะต้องการปกป้องลุงพลจากกระแสวิพากษ์วิจารณ์ ล่าสุด 16 มีนาคมทีมข่าวได้เดินทางไปพูดคุยกับหมอปลาซึ่งเจ้าตัวก็ยอมรับว่า หลังเห็นคลิปก็มั่นใจว่าไม่ใช่การตัดต่ออย่างแน่นอนแต่ก็ไม่ได้รู้สึกโกรธ แค่มองว่าวันนี้ได้เห็นธาตุแท้ของลุงพลเป็นคนอย่างไรเรื่องการปักธูปกลับหัว ซึ่งก่อนหน้านี้ตนบอกกับสื่อว่า เป็นคนแนะนำไม่เป็นความจริง ที่ทำไปก็เพราะว่าแค่อยากปกป้องลุงพล ให้สังคมรับรู้เพียงแค่ภาพลักษณ์ดีๆ ประกอบกับป้าแตนมาบอกกับตนว่าการปักธูปกลับหัวครั้งนี้แรงมาก ก็เลยบอกกลับไปว่าถ้ามีคนถามก็ตอบไปว่าหมอปลาเป็นคนสั่ง นอกจากนี้ตนยังต้องเดินทางไปยังหมู่บ้านกกอก เพื่อแก้ตัวด้วยการขอขมากับผู้เฒ่าผู้แก่ในเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นแทนลุงพลและป้าแตน ทั้งๆที่ไม่ใช่เรื่องอะไรของตนเลย และวันนี้ลุงพลยังมีการต่อว่าตนต่อหน้าและลับหลังอีก บวกกับยิ่งมาได้ยินคำถามจากปากของลุงพลที่ถามสื่อว่า หมอปลาจริงใจกับผมแค่ไหน ก็ยิ่งทำให้รู้สึกเหลืออดเหลือทนมากๆ คดีน้องชมพู่ ทีมข่าวได้เดินทางไปพบกับพระอาจารย์บุญมา หรือพระอธิการบุญมาเจ้าอาวาสวัดภูผาแอก ในฐานะพยานในคดีน้องชมพู่ ซึ่งทราบว่ามีเจ้าหน้าที่ตำรวจเข้ามาสอบปากคำเพิ่มเติม ใช้เวลาประมาณ1ชั่วโมง ก่อนจะให้เซ็นเอกสารคำให้การ พระอาจารย์บุญมาบอกกับทีมข่าวว่าตำรวจสภ.กกตูม เดินทางมาหาช่วงเวลาประมาณ 8:30 น.เพื่อรอเวลาให้ถึง 9 นาฬิกา โดยได้มีการทดสอบจับเวลาจริง จากนาฬิกาดิจิตอลสีเขียวที่ติดอยู่ข้างฝา และนาฬิกาเข็มที่อยู่ใกล้กับพระพุทธรูป เพราะเป็นหลักฐานเรื่องเวลาที่ระบุได้ชัดเจนในวันที่พระกำลังฉันเช้า เวลา 9 นาฬิกาถึง 10 นาฬิกา ก่อนที่นายชัยพลหรือลุงพลจะขับรถมาถึงที่วัด ซึ่งเวลาประมาณ 10 นาฬิกา พระฉันเช้าเสร็จได้ลงไปเก็บบาตรพระและถ้วยชามที่โรงครัว ตอนนั้นลุงพล ยังไม่มาถึงวัด กระทั่ง 10:10 น.ลุงพลถึงจะมารับพระครูบารัตน์ พระอาจารย์บุญมาบอกอีกว่าตอนที่ตำรวจได้มีการสอบปากคำ ได้ให้ยืนยันเกี่ยวกับไทม์ไลน์ซึ่งเป็นช่วงเวลาเดียวกันกับครั้งแรกที่เคยให้ข้อมูลกับตำรวจ ประกอบกับเป็นช่วงเวลาเดียวกันกับที่เข้าเครื่องจับเท็จ ไม่มีการเปลี่ยนแปลงข้อมูล ไม่มีการเปลี่ยนแปลงช่วงเวลา หลังจากที่มีการยืนยันเป็นไปตาม การให้ปากคำครั้งแรก ก็ได้มีการเซ็นเอกสารยืนยันคำให้การครั้งนี้ โดยถือว่าเป็นครั้งที่3 แต่อาตมาก็ไม่รู้ว่าเจ้าหน้าที่ตำรวจมีเหตุผลอะไร ถึงต้องมีการสอบปากคำซ้ำ ใช้คำถามเดิม แต่เมื่อตำรวจถามกี่ครั้ง ก็ยังเป็นข้อมูลชุดเดิม และหากจะเข้ามาสอบปากคำเป็นครั้งที่ 4 อาตมาก็พร้อมที่จะให้ปากคำเหมือนเดิม เมื่อทีมข่าวย้อนบทสัมภาษณ์ลุงพล ในวันที่ 8 กรกฎาคม 63 ที่ผ่านมาลุงพลให้สัมภาษณ์ว่าผมเชื่อว่าพระอาจารย์บุญมาท่านอาจจะจำวันเวลาที่ท่านได้รับข่าวเด็กหาย มันคือวันที่เท่าไหร่ เวลาไหนซึ่ง ผมยังยืนยันว่าวันที่ไปรับพระ และคนอื่นๆที่ไปด้วยในวันนั้นไม่มีใครรู้เรื่องน้องชมพู่หายตัว ผมเองก็ไม่รู้เหมือนกันมารู้ตอนที่ลงจากวัดแล้ว ทีมข่าวได้เดินทางไปคุยกับนางพงสุดาเชื้อคนแข็งหรือย่าน้องอาชิ ในฐานะเจ้าของรถแบ็คโฮเปิดเผยว่าหากย้อนเหตุการณ์กลับไปในวันที่ 11 พฤษภาคม 63 วันที่น้องชมพู่หายตัวไป ตนได้เจอกับน้องสดิ้งพี่สาวน้องชมพู่เวลาประมาณ 9 นาฬิกาซึ่งมาถามว่าเจอชมพู่ไหมจากนั้นก็ได้เข้าไปที่ฟาร์มหนูหลังบ้านซึ่งคิดว่าน้องชมพู่วิ่งไปหาพ่อแม่จากนั้นเมื่อไม่เจอก็วิ่งไปที่บ้านของป้าแตนในวันดังกล่าวตนก็ช่วยค้นหาน้องชมพู่ในละแวกบ้านของตน และละแวกบ้านของลุงพลแต่ก็ไม่เจอเบาะแส กระทั่งเวลาประมาณ 11 นาฬิกาน้องอาชิได้กลับมาจากนอกพื้นที่พร้อมกับแม่น้องอาชิ ไปรวมตัวกันที่บ้านของน้องชมพู่ทันทีที่น้องอาชิ ลงจากรถมอเตอร์ไซค์ได้ตรงเข้าไปที่ใต้ต้นมะม่วงจุดที่เคยเล่นกับน้องชมพู่และพยายามตามหารถแบ็คโฮสีส้มแต่ก็ไม่เจอมีเพียงรถบรรทุก ดินตกอยู่บริเวณใต้ต้นมะม่วง ตนมีความเชื่อว่ารถแบ็คโฮต้องติดมือไปกับน้องชมพู่หรือติดไปกับคนร้ายที่อุ้มน้องชมพู่ขึ้นไปบนเขา กระทั่งไปตกอยู่บริเวณใกล้โขดหินใหญ่